การคมนาคมทางน้ำนั้นถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของการค้า การแลกเปลี่ยนสินค้า ระหว่างประเทศเลยนะครับ เพราะว่าโดยปริมาณของสินค้าแล้วประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าทั้งโลกจะต้องใช้การขนส่งโดยทางเรือ ถ้าเกิดเรามาพูดกันถึงความสำคัญของการค้าการย้ายวัตถุประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งล้วนต้องใช้เรือ เพราะว่าเรือนั้นถือว่าเป็นต้นทุนที่ถูกที่สุด ปริมาณสินค้าเข้าออก ของท่าเรือทั่วโลกวันนี้จะมีทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านตู้นะครับ ถ้าเกิดเรามาจัดเป็นประเทศที่มีการขนหรือการใช้ท่าเรือมากที่สุดในโลกเลยนี่ก็คงไม่หนีไปจากประเทศจีนมีประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านตู้เลยทีเดียว อันที่สองครับเหลือเชื่อไหมครับว่าสิงคโปร์มีขนาดถึง สามสิบเอ็ด ล้านตู้เลยทีเดียว แล้วรองลงมาก็เป็นฮ่องกงครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านตู้ แล้วก็ตามมาด้วยเกาหลี ยี่สิบเอ็ด ล้านตู้ มาเลเซียมีขนาดถึง ยี่สิบ ล้านตู้เลย แต่ในขณะที่ประเทศไทยมีแค่ เจ็ด ล้านตู้เท่านั้นเอง สิงคโปร์นั้นมีขนาดของประเทศนั้นเล็กมากแค่เศษหนึ่งส่วนสองหรือครึ่งหนึ่งของกรุงเทพ แต่ทำไมสิงคโปร์กลายเป็นเบอร์สอง มีจำนวนของคอนเทนเนอร์มากถึง สามสิบเอ็ด ล้านตู้ ก็เป็นเพราะว่าสิงคโปร์นั้นมีท่าเรือใหญ่ หรือเป็นศูนย์กลางของการขนย้าย ตู้คอนเทนเนอร์ นั่นก็แสดงว่าธุรกิจธุรกรรมของการขนย้ายสินค้านั้นมีสูง เราคงจะเห็นนะครับว่ายิ่งปริมาตรนะครับของ ตู้คอนเทนเนอร์ยิ่งมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่าเศรษฐกิจของประเทศนั้นสูงเท่านั้น ประเทศไทยของเรานั้นในธุรกิจในเชิงขนส่งแล้วเราน้อย คราวนี้ถ้าเกิดเราน้อยก็จะทำให้ต้นทุนในการขนส่งนั้นสูง ประเทศไทยมีการขนส่ง ตีแล้วประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาเลเซียนั้นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ส่วนสิงคโปร์นั้นถูกที่สุดครับ ก็คือแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทยของเรานั้นมีจำนวนธุรกิจน้อยลงนั่นเอง พาณิชย์นาวีมีความสำคัญมากนะครับถ้าเกิดว่าประเทศเรานั้นเราวันนี้ยังไม่คิดถึงต้นทุนของการพัฒนาธุรกิจนั้นถือว่าอันนี้เป็นจุดอ่อนและก็เป็น ข้อแข่งขันที่เราจะสู้ชาวบ้านไม่ได้เพราะชาวบ้านแค่อย่างกับสิงคโปร์นั้นแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ของเรานั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนั่นเป็นเรื่องราวที่ประเทศไทยนั้นควรจะต้องกลับมาคิดนะครับว่าประเทศเรานั้นเราทำไมต้นทุนถึงสูงแล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร เรื่องง่ายๆมีแค่นิดเดียวครับว่าทำไมการร่วมมือการ joint venture กับต่างประเทศนั้นเราไม่ได้ทำมากหรือเราไม่ได้ขยายท่าเรือของประเทศไทยให้มันกว้างให้มันใหญ่หรือให้มันเยอะเท่ากับประเทศอื่นนั่นคือประเด็นครับ